ค่ะก็ขอสวัสดีชาวราศีกรกฎนะคะสำหรับไตรมาสแรกของ ปี 2567 นะคะ สำหรับ ปีนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่นะคะอาจจะมาช้าหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ สำหรับหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะปอได้สุ่มเลือกมา 10 ใบนะคะจากการอธิษฐานจิตนะคะก็ได้เป็นไพ่ The World นะคะ ซึ่งเป็นไพ่ตัวตนของคุณที่ดีมากนะคะเป็นไพ่เกี่ยวกับความอิสระนะคะความ สมบูรณ์พูนสุขนะคะเป็นไพ่แห่งความสุขใบหนึ่งนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ The World ขออภัยค่ะ <laughs> เป็นไพ่ The Tower นะคะ The Tower คือไพ่ตึกพังนะคะซึ่งอาจจะบ่งบอกถึง การทะเลาะวิวาทนะคะหรือเกี่ยวกับเรื่องฮวงจุ้ยที่ไม่ถูกต้องอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้หรืออาจจะเป็นโครงการอะไรที่เราทำอยู่แต่ว่ามัน มีการ ต้อง ยกเลิกกลางคันอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อไปเป็นไพ่ Page of Cups นะคะ Page of Cups ตัวนี้ก็คือไพ่การ ริเริ่มสิ่งใหม่ๆหรือการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่เรายังไม่เคยได้เรียนรู้มาก่อนนะคะ ซึ่งเป็นไพ่ที่ดีไพ่ใบหนึ่งเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นไพ่10ถ้วยนะคะถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยนะคะบ่งบอกถึงความสมบูรณ์พูนสุขนะคะความสุขในครอบครัวนะคะ การสร้างหลักปักฐานที่สมบูรณ์ในครอบครัวได้นะคะอยู่กันพร้อมหน้าพ่อแม่ลูกอะไรประมาณนี้นะคะหรือมันขึ้นในตำแหน่งนี้อาจจะเป็นพื้นฐานครอบครัวคุณเป็นครอบครัวที่มีความสุขอยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ต่อมาเป็นไพ่2ถ้วยนะคะซึ่งเป็นไพ่ความรักที่ดีมากนะคะหรือถ้าเป็นเรื่องของการเจรจาด้านธุรกิจการงานก็ถือว่า มีความ พอดีนะคะมีความแฟร์นะคะ win-win นะคะก็คือมีคู่ค้าคู่สมาคมที่ พอดีพอเหมาะนะคะแล้วก็มี การเจรจาต่อรองที่ประสบผลสำเร็จนะคะ ต่อมานะคะไพ่ใบนี้ก็เป็นไพ่ที่ดีมากๆอีกใบหนึ่งเลยนะคะถ้าเป็นความรักก็คือรักแรกพบเลยนะคะหรือ คุณอาจจะได้โชคได้ลาภจากคนรักนะคะหรือกำลังจะได้ ของขวัญชิ้นใหญ่จากคนรักหรือไม่ก็เป็น อาจจะมีโครงการซื้อบ้านซื้อรถคันใหม่นะคะประมาณนี้ นะคะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นไพ่ สามถ้วยนะคะบ่งบอกถึงการเฉลิมฉลองหรือประสบผลสำเร็จหรือ การเข้าสังคมบ่อยๆอะไรประมาณนี้นะคะก็คือมีคู่ค้าคู่สมาคมนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ ราชินีถือดาบนะคะ Queen of Swords นะคะ อันนี้ก็คือ บ่งบอกถึงผู้หญิงแกร่ง ผู้หญิงที่เด็ดเดี่ยว แล้วก็เป็นคนที่เก่งฉลาด แล้วก็ ยืนได้ด้วยลำแข้งของตนเอง เป็นไพ่ประสบผลสำเร็จด้านหนึ่งนะคะ แต่ว่าอาจจะ ได้มาด้วยความที่เหนื่อยหน่อย ต่อสู้หน่อยอะไรประมาณนี้นะคะ และไพ่ต่อมานะคะก็จะเป็นไพ่สี่ถ้วยนะคะ ไพ่สี่ถ้วยจะเห็นว่าคุณดูเศร้าๆเนาะ มันมีสี่ถ้วยแต่ว่าเหมือนคุณไม่ค่อยพอใจในสิ่งที่เป็นอยู่สักเท่าไหร่นะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะมีคนหยิบยื่นบางสิ่งบางอย่างที่ดีมาให้แก่คุณ หรือถ้ามองอีกด้านหนึ่งถ้าเป็นความรักก็คือ คุณอาจจะได้คู่ที่ไม่ค่อยถูกใจคุณมากนัก เขา คนที่มารักคุณเขารักคุณมาก แต่ว่าคุณ ยังไม่ค่อยพอใจในตัวเขาก็เป็นไปได้นะคะ และไพ่ใบสุดท้ายนะคะ อันนี้ไพ่ใบสรุปของคุณนะคะ ได้ไพ่ King of Cups นะคะ บ่งบอกถึง ตัวตนของคุณที่เป็นคนใจดีมีเมตตาชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ ก็เป็นไพ่ที่อุดมสมบูรณ์พูนสุขอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นคนมีครอบครัวก็ถือว่าคุณเป็นพ่อบ้านที่ดีมีความสุขในชีวิตครอบครัวนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละอย่างกันนะคะ การงานการเงินและความรักนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ ด้านการงานนะคะ การงานของคุณปอมองว่าคุณกำลัง มองบางสิ่งบางอย่างริเริ่มที่จะ คิดบางสิ่งบางอย่างนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ ปอมองว่า ในตัวตนของคุณนะคะ คุณอาจจะ อยู่อย่างมีความสุขนะคะ ไม่เขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้ต่อสู้ไม่ได้ไปแข่งแย่งชิงดีอะไรกับใครนะคะ แต่ว่าคุณมีความสุขในตัวของคุณเอง หรือถ้าคุณมีฐานะที่ดีก็คือมีความสุขด้วยฐานะของตัวเอง หรือถ้าคุณ ไม่ได้ฐานะ ดีมากนะคะ คุณก็อยู่แบบพอเพียง มีความสุขในลักษณะแบบพอเพียง นะคะ แต่ว่า มันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งตรงนี้มัน ฟ้องขึ้นมานะคะ ก็คือให้ระวังในเรื่องของการทะเลาะวิวาทนะคะ อาจจะ มีปากมีเสียงกับคนรอบข้างนะคะ หรือว่าบางทีอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณกำลัง มีแผนมีโครงการที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ แต่ว่ามันต้อง ยกเลิกหรือว่าล้มลงกลางครันนะคะ ก็ทำให้คุณรู้สึกเศร้าสร้อยนะคะ จากที่ได้เห็นตรงนี้นะคะ ปอคิดว่า มันน่าจะสัมพันธ์กันตรงที่ว่าคุณมีโครงการที่จะทำแต่ว่าจู่ๆโครงการต้องมาชะงักลงหรือว่าต้องดับกลางคันอะไรประมาณนี้ทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยพอใจนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะอาจจะมีไพ่เสียแค่ตรงนี้ที่เดียวนะคะก็คือให้ระวังเรื่องการทะเลาะวิวาทกับ คุณอาจจะมีงานบางสิ่งบางอย่างที่มันต้อง ล้มเลิกกลางคันนะคะแต่ไพ่ใบอื่นๆนะคะเรื่องการงานของคุณปอมองว่า คุณกำลังมองหาสิ่งใหม่ๆที่จะทำนะคะกำลังศึกษา สิ่งใหม่ๆที่จะ มาช่วยเป็นอาชีพเสริมนะคะหรือเป็นรายได้เสริมให้แก่คุณนะคะซึ่งปอมองว่ามันก็จะ สามารถสร้างรายได้ให้คุณประมาณหนึ่งนะคะแต่อาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่ พอใจของคุณมากนักแต่ก็ช่วยคุณได้ประมาณหนึ่งนะคะ แล้วก็คุณมีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภนะคะได้ นะคะ อาจจะเป็นได้บ้านได้รถคันใหม่นะคะได้อสังหาริมทรัพย์ได้เงินก้อนโตนะคะ หรืออาจจะถูกหวยถูกรางวัลลอตเตอรี่ใบใหญ่รางวัลใหญ่อะไรประมาณนี้นะคะ โอเค การงานเสร็จแล้วการเงิน การเงินพูดไปแล้วนะคะก็คืออาจจะเป็น โชคลาภก้อนใหญ่ที่จะเข้ามานะคะแต่ว่าในทางตรงกันข้ามนะคะ ไพ่ The Tower ขึ้นมานะคะในด้านการเงินคุณก็ให้ระวัง อาจจะต้องเสียเงินก้อนใหญ่ไปโดยใช่เหตุนะคะแต่ อาจจะเป็นในเรื่องของการซ่อมรถยวดยานพาหนะที่ ใกล้ตัวคุณหรือต่อเติมสร้างบ้านหรือซ่อมแซมบ้านเรือนของคุณอะไรประมาณนี้นะคะ คิดว่าน่าจะเป็นประมาณนั้นมากกว่า ส่วนในด้านความรักนะคะปอมองว่าคุณจะ พบคนที่ถูกอกถูกใจนะคะ เป็นความรักที่ดียื่นมิตรไมตรีต่อกัน นะคะแล้วก็ เป็นคู่ค้าคู่หุ้นส่วนหรือ ได้โชคได้ลาภจากคนรักนะคะอาจจะเป็นดวงนารีอุปถัมภ์ก็ได้นะคะซึ่ง ผู้หญิงที่เข้ามาในชีวิตของคุณอาจจะเป็นคนที่เป็นผู้หญิงที่เก่งที่แกร่งเป็นผู้หญิงที่ สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้ด้วยตัวเองแต่ว่าเข้ามาช่วยคุณในด้านการงานการเงินหรือในด้านการประคองชีวิตคู่ก็ได้นะคะ ไพ่บทสรุปของคุณนะคะ ก็ถือว่าคุณมีความสุขในชีวิตนะคะเพราะว่าคุณได้ไพ่ King of Cups นะคะ ถ้าสมมติคุณแต่งงานนะคะก็จะเป็นพ่อบ้านที่ดีได้นะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่ายังไม่ได้แต่งงานก็ถือว่าคุณเป็นคนรักที่ดีนะคะ สามารถที่จะดูแล คู่รักของคุณได้เป็นอย่างดี มีความสุขกับชีวิตนะคะ ซึ่งจะเห็นได้จากไพ่ใบแรกเลยที่โผล่ขึ้นมานะคะ เป็นไพ่ที่ไม่มีความกังวลใดๆนะคะ เป็นคนที่มีความสุขกับชีวิตนะคะ แล้วก็ เรียกได้ว่าชีวิตแบบ slow life ไปได้เรื่อยๆ อะไรประมาณนี้นะคะ มีความสุข สมบูรณ์พูนสุข ไม่มีสิ่งใดมาทำให้ขุ่นข้องหมองใจนะคะ โอเคค่ะ สำหรับไพ่ของคุณทั้งหมดก็ไม่มีอะไรที่ต้องเป็นห่วงนะคะ ก็คือมีเรื่องแค่ ระวังมีปากมีเสียงกับคนรอบข้างแค่นั้นเอง หรืออาจจะเป็นโครงการที่มัน ชะงัก นะคะ กลางคันอะไรประมาณนี้เท่านั้นเอง หรืออาจจะเป็นได้ว่าเรื่องของฮวงจุ้ยที่มันไม่เหมาะสมนะคะ ก็ ทำการจัดบ้านจัดช่องให้มันน่าอยู่เพิ่มขึ้น แค่นั้นก็แก้ไขได้แล้วค่ะ โอเคค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎก็มีแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ก็ขอให้ชาวราศีกรกฎมีความสุขนะคะ ตลอดปีแล้วก็ตลอดไปด้วยนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ